ว่าแม่นเห็ดปวกขาว ดอกห่างๆ ห่างๆ ดอกใหญ่เด้อพี่น้อง เห็ดปวกจิกจ้า เห็นไหม ดอกใหญ่ขายาวจ้า
โอ้ย
ปวกจิก ปวกจิก แต่ดอกใหญ่ขายาว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเดย์กะเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะ มื้อนี้เข้าป่าสวยแน่ สิแจ้งแล้วพี่น้อง ประมาณละจ้ะนี่ หลังจากเข้าป่ากะเลาะมาอยู่เรื่อยๆ แต่กะเห็ดบ่ค่อยออก ก็บ่ค่อยได้เนาะจ้ะ นี่มื้อนี้กำลังมา หมานละจ้ะพี่น้อง นี่เริ่มเห็นแล้วนี่ กำลังออกจ้านี่ มา มาพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเสาร์วันที่ 28 เนาะค่ะ
จ้ะ
28 กันยายน 2568 ก็มาเลาะแทบทุกมื้อแล้วเนาะยายเนาะ
จ้า
แต่เพิ่นบ่ทันออก เอ้า มื้อนี้ มื้อนี้พ้อแล้วจ้ะ
พ้อแล้วจ้า
กำลังโผล่เนาะโอ้ย
กำลังโผล่
คุณยายไปหลายเติบ กำลังตุ่มๆ อยู่ ต้องค่อยๆ เคลียร์หาเบิ่งเนาะ
จ้ะ
ไปไป หมานแล้ว หมานแล้ว
มาพี่น้อง มา มา มาดูมาชมกันจ้า
จิ้มงัดเลย เพราะว่าสวย
มื้อนี้เข้าป่าสวยแน่เด้อจ้ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยๆ โอ้ย
มา ปวกจิกจ้า
สายน้ำเนาะ
มาค่ะ
ไปต่อสายยาย บ่ทันเห็นเห็ดอยู่เด้
มา มาทางนี้ ทางนี้ คือสิพอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> มา เอาบ่ดี
ค่อยเปิดเห็ดไปเรื่อยเนาะจ้ะ เห็ดเพิ่นใบไม้เนี่ยเขาปกคลุมหลาย งามอยู่เด้นี่เห็ดกำลังตุ่มๆ ก็เก็บยาก
โอ้ จิ้มไปถืกแล้ว ใหม่ มา นี่นะ ดอก ยังบ่เห็นพุ่น
นี่ดิ
ตุปุอยู่
ดอกยังไงพุ่น เข้าไปในป่าอยู่ดอก
ยังบ่เห็นใบไม้ปกอยู่ พุ่นดอกนี้น้ำป่า งามๆ นี่ มีบ่ มีเพื่อนไหม
มีด้วยน่ะ หัวตะปูอยู่
ใช่อะ นี่บ่ โอ้ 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 เพื่อนเพิ่น ไม่ได้อยู่คนเดียว บ่ได้อยู่ดอกเดียวพี่น้อง มีหมู่อยู่ มีอีกบ่
เปิดเปิด
ใช่ พี่น้องนี่นะ คือจุ่มงาม เดี๋ยวไปมา แต่เอาไปแล้ว ให้แล้ว
กลับมาแล้วบ่เห็นแล้ว
กลับมาสิลืม
ฟางตา งามเลยจ้ะ ดอกใหญ่เด้อเห็ดนี่
ดอกใหญ่ขายาว
เห็ดป่า เห็ดภูเนาะ
จ้ะ
ดงบ้านเฮานี่ เห็ดดินทรายเพิ่นขาใหญ่จ้ะ ดอกใหญ่เนาะ
มา นี่เป็นตัว
ตกตุ่ม
เห็ดหมู่นี้ออกยากไปเลยเด้อพี่น้อง
ออกใหญ่ๆ ดอกใหญ่
แต่ว่าดอกใหญ่ นี่
ตุ๊ปุ๊
ดอกใหญ่ขายาวจ้า ขาค่ะ
ย้ายไปก่อน
ย้ายไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าดอกใหญ่เนี่ย ขาหลุดขาขาดเลย
ดอก เนี่ย ดอกน้อย ใส่มือเลย เอาไปไหน เสียดาย
บังใบไม้ บังใบไม้เนี่ยบ่เห็น ดอก
เนาะ ขายาวดอกใหญ่ดี ห่างๆ ออกห่างๆ แต่ว่าดอกใหญ่
คือในสองดอก
ตกลงมาใส่
ดีดขึ้นมาคือเก่าเนาะ
สี่ดอกเลย น้อยดอก สามดอกนี่ ดอกน้อยก็มี
เห็นไหม
ข้างต้นไม้ โอ้ ข้างๆ กัน เห็นบ่ เห็นหัวบ่นี่
หลีดีแท้ มา
ดอกบาน
ดอกบานแล้วก็มาตูมอีกดอกหนึ่ง
โอ้ ตูมตัวนั้นคือใหญ่
สิ เห็นบ่
ปาด
ขยับมา ขยับมา แม่นๆ บ่เห็น นี่
หัวตะปู
เนาะ คือบ่ขึ้น โอ้ ขาขาดเลย เอาดอกนี้
โอ้ย ดอกนี้ ต้นไม้ เขาไปปลูกเบิด เอ้า นี่ดอก จ้ะ
ดอกใหญ่ดีเนาะ
ติด ฮากไม้หลาย ดอกใหญ่เนาะ ว่าเป็นเห็ดปวกขาว
เอาใส่หม้อก่อน เฮ้ย แต่ก็ขุดยาก
กิ่งไม้ยังหลายหลาย
ว่ามันเห็ดปวกขาว ดอกห่างๆ ห่างๆ ดอกใหญ่เด้อพี่น้อง เห็ดปวกจิกจ้า เห็นนะ
คุณนะ ขาเพิ่น
เบิ่ง
มีหลายเติบ
ดอกงามเนาะ
หมู่หนึ่ง ไป มา มา
เก็บไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปเก็บเห็ดปวกจิกกับมือ
แม่นหมด กำลังขึ้นแล้วนี่ ขุดยากหม่องนี้ เครือไม้ กิ่งไม้หยังเพิ่นหลาย เพิ่นลงมาปกทับอะ นี่ดอกหนึ่งยาย เอ้า ขาลุย ขาสุยไปแล้ว เอ้า มา เอาดอกมา
มา ไปเรื่อยๆ เด้อจ้า โอเค พี่น้อง แนมกายแต่นี่ ดอกงาม
ดอกงาม
พี่น้องมา นี่ดอกพี่ ดอกใหญ่
เดี๋ยวก่อน
มาจ้า ขายาวดิ ดอกใหญ่ขายาวจ้า
โอ้ย
ปวกจิก ปวกจิก แต่ดอกใหญ่ขายาว นี่ เป็นปูมใหญ่ๆ ดอกเพิ่นพี่น้อง ขาเพิ่นก่อน ขาใหญ่ เบิ่ง ปาด สองดอก เห็นแมงกัด ดอกมันดอกใหญ่นะ
ห่างๆ เนาะ หม่องละดอก <laughs> หมู่หนึ่ง
หลายเติบอยู่ ตึงทางบ้าน
ดอกเป็นใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่
บ่ได้หลายเลย โอ้ ได้ดอกใหญ่ ไป ลุ้นกันต่อจ้ะ สิโชคสิหมานอีกบ่เนาะมื้อนี้ ไป ไปลุ้นนำกันค่ะ ให้โชคให้หมานเด้อมื้อนี้
ขาใหญ่ โถ่ ตัวบุ เป็นสองดอก
งามเนาะ เช้านี้
เอ้ย ดอกใหญ่ขายาวพี่น้อง หมานๆ จ้า เห็ดปวกจิกดอกใหญ่ขายาว ขายาวๆ
หมู่หนึ่งเนาะจ้ะนี่
จ้ะ หมู่หนึ่ง อู้ ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง พุ่นนะ เบิ่งขาติล่ะ
ว่าแม่นเห็ดปวกขาวเนาะ
แม่น
งามเนาะ
โอ้ย เห็ดปวกจิก
บ่ทันบาน
เห็ดปวกจิกดงภู
งามๆ เนาะจ้ะ
จ้ะ ออก ไป งามๆ ขาใหญ่
ๆ เช้านี้ของเฮาลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทุกวัน กำลังพ้อ
กำลังหมานมื้อนี้พี่น้อง
มื้อได้น้อยได้หลาย มื้อพอออดพอป่นก็บ่ได้ลงเนาะค่ะ
จ้ะ นี่มื้อนี้คือสิได้แกงอยู่
มื้อนี้คือสิได้แกงอยู่ค่ะ พอมีแฮง พอได้
พอมีแฮงย่าง
<laughs> โอ้ย มาสวยเติบเนาะค่ะมื้อนี้ บ่เคยเลาะยามเว็นบ่ยาย เบิ่งยุงมารุมมาตุ้ม
โอ้ย ยุงมารุมมาตุ้มเลยพี่น้องเอ้ย กลับ เต็มเลย ไปกลับแล้วจ้า ขาเห็ด
เนาะ